กฎแห่งกรรมเรื่อง ทำตัวดีเจอคนดีใช้ชีวิตให้มีสุข หลายๆคนมักจะได้เห็นคำกล่าวตลกๆที่เกี่ยวกับการเป็นตัวของตนเองว่า อย่าไปอยากเป็นเหมือนใครเขาเลย จงเป็นเหมือนรูปโปรไฟล์ของตัวเองให้ได้เสียก่อน ซึ่งถ้าตัดความหมายคำว่าเราแต่งรูปเก่งออกไป เราจะเห็นถึงความหมายที่ลึกซึ้งว่า จงเป็นตัวของตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิมนั้นแหละดีกับชีวิตของตนเองที่สุดแล้ว ซึ่งในบทความต่อไปนี้ จะนำมาพูดกันถึงเรื่องเทคนิคจิตวิทยา ในการเป็นตัวของตนเอง ว่าทำอย่างไรให้ดีกว่าเดิมกัน ทั้งนี้ จะพูดถึงเทคนิคจิตวิทยาในการใช้ชีวิตให้มีความสุข ซึ่งผู้ที่ได้ฟังแล้วเนี่ยจะนำไปปรับแต่งใช้เทคนิคจิตวิทยากับตนเอง ในการเป็นตัวของตัวเองอย่างไรให้ดีกว่าเดิมได้ โดยเทคนิคที่ว่านั้นมีอะไรบ้าง จะขอนำมาเล่าให้ฟังกันเป็นบางส่วนเท่านั้นนะ เริ่มต้นที่ประการแรกก็คือดูแลตัวเองให้เหมือนที่เราดูแลใส่ใจคนอื่นโดยธรรมชาติแล้วคนเรามักจะดูแลและใส่ใจคนรอบๆข้างมากกว่าตัวเองใช่ไหม จนเมื่อเรารู้ตัวอีกทีเราก็เจ็บป่วยเสียแล้ว หรือเหนื่อยล้าจนร่างกายพักไปเสียแล้ว เพราะฉะนั้นแล้ว เทคนิคแรกที่จะแนะนำกันก็คือ ขอให้ทุกคนกลับมาดูแลตัวเองให้เท่ากับที่เราได้ใส่ใจ และดูแลคนรอบๆข้าง เพื่อให้ร่างกายของเรานั้นแข็งแรง เพื่อให้จิตใจของเรานั้นแจ่มใส พร้อมยิ้มรับวันใหม่ในทุกๆวันได้ดี ประการต่อไปคืออยู่ท่ามกลางคนที่ปรารถนาดีต่อเรา เมื่อเราอยู่กับคนที่มีพลังลบหรือคนที่ใจร้ายเป็นพิษทุกๆวัน จิตใจของเราก็จะห่อเหี่ยวไม่สดใส พานจะเบื่อโลกใบนี้อีกด้วย จนไม่มีความสุขในการใช้ชีวิตดังนั้นจึงควรจะพาตัวเองไปรับพลังบวกจากคนที่มองโลกในแง่ดีใจดีกับเราและปรารถนาดีต่อเราบ้าง เพราะเมื่อเราอยู่กับคนเหล่านั้น เราจะรู้สึกอบอุ่นใจปลอดภัย และกล้าเป็นตัวของตนเองได้อย่างเต็มที่ เพราะเรารู้ว่านี่แหละที่ปลอดภัยของเรา ประการต่อไปคือจงอย่าไปเทียบตัวเองกับคนอื่น การเปรียบเทียบตัวเองวันนี้กับตัวเราคนเมื่อวานนี้ คนทุกคนย่อมมีอัตลักษณ์และเอกลักษณ์เป็นของตนเองเสมอ เปรียบเสมือนว่าเราทุกคนเป็นสินค้าแบรนด์เนมชนิดหนึ่ง คือในโลกใบนี้มีเราแค่คนเดียวเท่านั้น ต่อให้ตัวเราเป็นแฝดแท้แฝดตัวติดกัน แต่ความคิดจิตใจของแต่ละคนย่อมแตกต่างกันได้ เพราะฉะนั้น จึงไม่ควรเปรียบเทียบตัวเรากับคนอื่น เพราะไม่มีใครเหมือนใคร แต่จงเปรียบเทียบตัวเราวันนี้กับตัวเราเมื่อวานนี้ ว่าดีขึ้นหรือว่าแย่ลงตรงไหน ตรงไหนที่ควรปรับปรุง เพราะเมื่อเราเทียบตัวเรากับตนเอง เราจะมองเห็นว่าเราสามารถพัฒนาตัวเองได้อย่างไรบ้าง เพื่อให้ตัวเรานั้นเป็นตัวของเราเองที่ดีกว่าเดิม ประการต่อไปคือ ไม่ชอบแบบไหนอย่าไปทำแบบนั้น พึงระลึกไว้ว่าถ้าหากว่าเราเห็นใครบางคนเป็นพิษในชีวิตของเรา ตัวเราเองก็อาจจะเป็นพิษในชีวิตคนอื่นเช่นเดียวกัน ดังนั้นแล้ว ถ้าหากว่าเราอยากได้อะไรก็ให้เขาไปก่อน แต่ถ้าเราไม่ชอบแบบไหนก็อย่ากลายไปเป็นคนแบบนั้น อย่างเช่นว่า เราไม่ชอบเพื่อนร่วมงานบางคนที่ชอบนินทาคนอื่น เราก็อย่านำเรื่องของเขานั้นไปพูดด้วยอารมณ์ ใส่สีตีไข่ให้คนอื่นได้ฟังต่อไป หรือหากว่าเราไม่ชอบคนที่ปาดหน้าเค้ก เราก็ต้องให้เกียรติคนอื่น แบ่งผลงานและซื่อสัตย์กับตัวตนเองให้มาก ประการต่อไป จงดูที่ตัวเราก่อนจะไปวิพากษ์วิจารณ์คนอื่น ก่อนที่เราจะไปวิพากษ์วิจารณ์ใคร หรือชี้นิ้วบอกให้คนอื่น เปลี่ยนตัวเองให้เป็นไปอย่างที่เราต้องการ ขอให้ย้อนกลับมาพิจารณาตัวเราเองเสียก่อนว่า เรามีดีพอหรือยัง เราเก่งพอที่จะวิจารณ์คนอื่นหรือไม่ เราสร้างคุณประโยชน์ หรือทำตัวมีค่าพอที่จะประเมินคุณค่าคนอื่นหรือไม่ เพราะฉะนั้นแล้ว ก่อนจะวิพากษ์วิจารณ์ใคร หรือบอกให้ใครเปลี่ยนแปลงตัวเอง หรือแก้ไขอะไรนั้น อย่าลืมย้อนมาดูที่ตัวเราก่อน เราเปลี่ยนตัวเราเองได้ไหม สามารถแก้ไขได้ด้วยตัวเองแล้วหรือยัง ประการต่อไป จงทำในสิ่งที่ก่อให้เกิดประโยชน์ ชีวิตของคนเรามีเพียงแค่ชีวิตเดียว และยังไม่มีวันหมดอายุ เราจึงควรใช้ชีวิตของเราให้คุ้มค่า โดยการทำสิ่งดีๆ สร้างสิ่งที่มีประโยชน์ ออกไปโชว์บ้าง โชว์ความสามารถ ไปฉายแสงให้โลกนี้ได้รู้ว่าตัวตนของเรานั้น เมื่อไปโชว์เขาว่าเรามีดีอะไร เพราะเมื่อเราจากไปแล้วเนี่ย สิ่งที่ยังคงเหลืออยู่ คนอื่นจะจดจำและพูดถึงก็คือความดี ความสามารถ และสิ่งที่เราได้กระทำเอาไว้นั่นเอง ประการต่อไป จงมีความจริงใจกับตัวเองและผู้อื่นด้วย การยอมรับความจริงและการพูดความจริง หรือทำอะไรตรงไปตรงมา เป็นสิ่งที่จะทำให้ชีวิตของเราง่ายที่สุดแล้ว เพราะว่าเราไม่ต้องมาแต่งเติมเรื่องให้คนอื่นได้เชื่ออย่างที่เราต้องการให้เขาเชื่อ หรือไม่ต้องการเสียเวลาปั้นคำโกหกเพื่อให้คนอื่นเห็นเราอย่างที่เราต้องการให้เขาเห็น เพียงเรายอมรับตัวตนเองของเราว่าเราเป็นเช่นนี้นะ แล้วก็แสดงออกมาตามความเป็นจริงนั้นๆ ทุกคนก็สามารถยอมรับเราได้อย่างที่เราเป็นจริงๆนั่นแหละ ประการต่อไป จงเป็นผู้รับฟังให้มาก บ่อยครั้งที่เราพูดมากกว่าการฟัง จะทำให้เรานั้นพลาดในสิ่งดีๆหรือเกิดการสื่อสารที่ผิดพลาดได้ง่าย แล้วเกิดผลร้ายจะตามมา แต่ถ้าเราลองเป็นฝ่ายรับฟังคนอื่นพูดดูบ้าง ตั้งใจฟังเรื่องราวของคนอื่นบ้าง เราอาจจะได้เห็นบางแง่บางมุมของชีวิตที่เราไม่เคยได้สัมผัส หรือจุดประกายความคิดที่สามารถพลิกชีวิตให้ตัวเราดีขึ้นได้ทันตาก็เป็นไปได้ ประการต่อไปจงพูดและกระทำให้ชัดเจนที่สุด การพูดและการกระทำให้ชัดเจน จะช่วยให้เรานั้นสื่อสารกับคนรอบๆข้างได้ง่ายมากขึ้น สะดวกมากขึ้น และเข้าใจกันได้มากขึ้น เพราะบ่อยครั้งที่เราพูดจาอ้อมค้อมหรือประชดประชัน ก็จะทำให้ผู้รับสารเข้าใจเราผิดไปได้ จนอาจจะผิดใจกัน และเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันได้ ดังนั้นถ้าหากว่าต้องการอะไรขอให้พูดกันตรงๆ สื่อสารกันตรงๆ เพื่อความเข้าใจที่ถูกต้องและดีที่สุด ประการสุดท้ายจงเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเสมอ การอยู่บนโลกใบนี้ เราย่อมไม่ได้อยู่คนเดียวตามลำพังนะ แต่เรายังใช้ชีวิตอยู่กับคนอื่นๆ สิ่งที่มีชีวิตและสิ่งที่ไม่มีชีวิตอื่นๆอีกมากมาย ถ้าหากเราไม่มีความเป็นมิตร ไม่มีความเมตตา เราก็จะรู้สึกว่าโลกนี้น่าเบื่อ โลกไม่น่าอยู่ แต่ถ้าเราเป็นมิตรกับคนรอบๆข้าง สิ่งรอบๆข้างได้ดีแล้ว เราก็จะรู้สึกว่าโลกนี้มีอะไรน่าสนใจอยู่อีกมากมาย ทั้งเพื่อนบ้านที่ใจดี เพื่อนร่วมงานที่น่ารัก แมวจรจัดที่น่ารัก และอื่นๆอีกที่จะเติมแต่งสีสันให้กับชีวิตของเราได้ดี คนทุกคนย่อมมีธรรมชาติของตัวเอง มีอัตลักษณ์เอกลักษณ์ ที่แสดงให้เห็นถึงความเป็นตัวของตนเองมากขึ้น หากว่าเราพยายามที่จะเป็นเหมือนใคร เราย่อมจะเกิดความรู้สึกฝืนในจิตใจของตนเอง ผิดธรรมชาติไป ไม่สบายใจนะ และใช้ชีวิตแบบไม่มีความสุขด้วย ดังนั้น เพื่อความสุขอย่างยั่งยืนของชีวิตตนเอง เรามาเป็นตัวของตัวเองในรูปแบบที่ดีกว่าเดิมกันเถอะ มีเรื่องเล่ามาว่ามีชายคนหนึ่งเป็นชายหนุ่มตั้งใจจะไปซื้อชามใบหนึ่งพอไปถึงที่ร้านขายชาม เขาก็หยิบเอาชามขึ้นมาใบหนึ่งและแล้วเขาก็นำเอาชามใบนั้นน่ะไปกระทบกับชามใบอื่นๆแบบเบาๆก็ปรากฏว่าได้ยินเสียงทึบๆที่ไม่ใสกังวานดังออกมา ชายหนุ่มหยิบเอาชามใบอื่นๆมากระทบใบแล้วใบเล่า แต่ก็ไม่มีใบไหนเลยที่เปล่งเสียงกังวานออกมาให้เขาพึงพอใจ แม้เจ้าของร้านจะนำเอาชามชั้นดีของร้านมาให้เขาได้ทดลองอีกแต่เขาก็ยังไม่พอใจอยู่ดี เจ้าของร้านเกิดความสงสัย ได้ถามหนุ่มชายหนุ่มคนนั้นว่าทำไมเอาแต่ชามที่อยู่กับมือไปกระทบกับใบอื่นๆล่ะ ชายหนุ่มได้ตอบอย่างภาคภูมิใจว่ามีผู้ใหญ่ท่านสอนเคล็ดลับเอาไว้ ในการเลือกซื้อชามให้กับเขา พอเอาชามสองใบมากระทบกันเบาๆถ้าเสียงที่เปล่งออกมาเป็นเสียงใสสนอหูกังวาน แสดงว่าเนื้อชามในใบนั้นเป็นชามคุณภาพที่สูงมาก หลังจากเจ้าของร้านเข้าใจเรื่องทั้งหมดแล้วที่ชายหนุ่มอธิบาย เจ้าของร้านก็หยิบเอาชามใบใหม่ให้เขาพร้อมกับบอกว่า พ่อหนุ่มคุณจงลองเอาชามใบนี้ไปกระทบกับชามใบอื่นๆดูสิ รับรองคุณจะได้เจอใบที่คุณต้องการแน่นอน ชายหนุ่มนั้นไม่ค่อยอยากที่จะเชื่อเท่าไหร่นัก แต่ก็ยอมทำตามที่เจ้าของร้านแนะนำ ไม่น่าเชื่อคราวนี้ เขาได้ยินแต่เสียงใสสนอหูกังวานแทบทุกครั้งที่กระทบเขาไม่เข้าใจจึงขอคำอธิบายจากเจ้าของร้านเหตุผลง่ายๆก็คือ ชามใบแรกที่คุณหยิบติดมือมานั้นแล้วได้ทดลองไปทั่วร้านเป็นชามที่มีเนื้อชามคุณภาพต่ำๆไม่ว่าคุณจะนำมันไปกระทบกับชามคุณภาพดีเด่นแค่ไหน เสียงมันก็จะไม่มีทางออกมาแบบใสกังวานแบบนี้ การที่จะสรรหาชามดีใบอื่นๆนั้น ก่อนอื่นตัวคุณต้องแน่ใจก่อนว่าชามใบแรกที่คุณถืออยู่ในมือนั้นจะต้องเป็นชามที่ดีที่สุดและมีคุณภาพดีก่อน แท้จริงแล้วคนเราค้นหาผู้คนที่มีคุณภาพที่ควรจะคบหา ด้วยตัวของตนเองได้ไม่ยาก ก่อนอื่นตัวเราต้องสมควรเป็นคนดีสำหรับคนอื่นเสียก่อน เมื่อได้หยิบยื่นความจริงใจออกไป เราก็จะได้รับความเชื่อถือกลับคืนมา เมื่อหยิบยื่นความหวังดีออกไป เราก็จะได้รับความนับถือเป็นของตอบแทนกลับมา ในทางตรงกันข้าม ถ้าหากว่าเราเป็นคนเสแสร้งขี้สงสัยหรือขี้อิจฉา สิ่งที่คนอื่นจะยื่นให้กับเรานั้น น่าจะเป็นกำแพงหนาๆและความรู้สึกที่เย็นชาเป็นของแลกเปลี่ยน คนทุกคนย่อมมีชามใบหนึ่งในชีวิตของเขาอยู่แล้วชามใบนั้นอาจจะบรรจุความดีความน่าเชื่อถือจิตใจที่เปี่ยมไปด้วยความจริงใจ และการให้อภัย แต่ก็อาจบรรจุความเสแสร้งจิตใจที่คับแคบขี้สงสัยเห็นแก่ตัวอยู่ด้วยก็เป็นไปได้ จงกำจัดขยะที่สกปรกและไร้ค่าเหล่านั้นออกไปเสียจากชามของตัวตนเองเสียก่อน แล้วชามใบนั้นของเรา จะกลายเป็นชามที่มีคุณภาพยิ่ง พร้อมกับยิ้มรับที่จะกระทบกับชามใบอื่นๆ แล้วพวกเราจะได้ยินเสียงหัวเราะที่สดใสและเบิกบานของตัวเราเองอย่างแน่นอน จงทำตัวให้ดีเสียก่อนนะแล้วจะได้เจอกับคนดีๆ และคนดีอื่นๆอีกมากมาย เรื่องโดยขจรศักดิ์เรียบเรียง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ